สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับมาเล่าเรื่องดีๆให้กับทุกท่าน ได้ฟังนะครับผมขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะผมชื่อเพียรธรรมพื้นพงษ์พัฒน์นะครับอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับขณะนี้ผมอยู่หน้าบริษัทปัญจพัฒน์อินเตอร์กรุ๊ปนะครับ คือผมมีเรื่องดีๆนะครับจะมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะครับก็คือเมื่อ ประมาณปีห้าแปด ห้าเก้านะครับผมได้ไปเรียนรู้นะครับ การทำไวน์นะครับการทำไวน์จากข้าวนะครับไวน์จากข้าวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ผมได้รับ ทราบข้อมูลนะครับจากท่าน ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับท่านบอกว่าถ้าเอาข้าวเนาะมาทำไวน์ก็จะสามารถช่วยเกษตรกรนะครับช่วยเกษตรกรเพิ่มมูลค่าข้าวนะครับให้ข้าวมีราคานะครับเพราะว่าทุกท่านก็คงจะทราบกันดีเนาะทุกท่านที่รู้จักไวน์นะครับไวน์เนี่ยจะมีราคาสูงมากนะครับในท้องตลาดแล้วก็มีโอกาสได้ด็อกเตอร์นะครับชื่อ ขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านเนาะท่านชื่อด็อกเตอร์รานีนะครับ ซึ่งท่านเป็นอาจารย์นะครับ ท่านจบปริญญาเอกสาขาไวน์จากประเทศฝรั่งเศสมาเป็นที่ปรึกษาให้เนาะนะครับ เสร็จแล้วนะครับพอเราได้ข้อมูลได้การเรียนรู้นะครับ ผมเองนะครับแล้วก็ที่เนี่ยเป็นกลุ่มชาวนาที่ทำเกษตรอินทรีย์เนาะปลูกข้าวอินทรีย์นะครับ เราก็เรียนรู้ศึกษาข้อมูลมาระยะหนึ่งนะครับ จนทราบข้อมูลพอสมควรที่พอจะ เริ่มกระบวนการทดลองผลิตนะครับพอเรา รู้ข้อมูลเนี่ยเราทดลองผลิตนะครับเราก็ต้องขออนุญาตต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้มันมีข้อมูลทางด้านกฎหมายเนาะต้องขออนุญาตเพื่อทำการผลิตนะครับ เราใช้เวลานะครับทุกท่านครับเราใช้เวลาการศึกษาการผลิตในกระบวนการผลิตเนี่ยหนึ่งปีเต็มๆจึงได้สูตรที่นิ่งนะครับสูตรที่ดีนะครับสูตรที่นิ่งสูตรที่ดีนะครับดีมากๆเลย ลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาตินะพอชิมแล้วก็ยกนิ้วให้นะครับทุกท่านเลยนะครับยกนิ้วให้แล้วก็ซื้อด้วยนะครับ นะครับใช้เวลาถึงหนึ่งปีในการพัฒนาสูตรนะซึ่งเป็นสูตรของเราเองเลยเป็นสูตรเฉพาะของที่นี่นะครับ ครับพอเราได้สูตรเนาะทุกท่านนะขออนุญาตเล่าให้ทุกท่านฟังเนาะพอเราได้สูตร ที่นิ่งสูตรที่ดีแล้วนะครับเราก็เริ่มกระบวนการขออนุญาตเริ่มกระบวนการต่างๆให้ถูกต้องตามกฎหมายเนาะ ทุกท่านครับเราต้องใช้เวลาอีกหนึ่งปีนะครับเราจึงได้ใบอนุญาตครบถูกต้องครบถ้วนกระบวนการเลยครับขออนุญาตจากสรรพสามิตนะครับ เวลาหนึ่งปีเนี่ยเราได้ใบอนุญาตตั้งแต่ใบอนุญาตผลิตใบอนุญาตจำหน่ายนะครับเสร็จแล้วนะครับพอครบหนึ่งปีเนี่ย เราก็นำสินค้าของเราที่ผ่านกระบวนการผลิตอย่างดีนะครับมีการทดลองชิมอย่างดีมีการส่งห้องแลบตรวจอย่างดีนะครับ ผลจากแลบออกมาว่าไวน์ของเราเนี่ยไม่มีสารที่เป็นอันตรายตกค้างเลยนะครับไม่มีเลยครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่มีสารเลยนะครับอันนี้คือผลจากแลบนะครับทุกท่านครับและเราให้หลายๆท่านชิมชิมแล้วก็ทุกท่านก็บอกว่าดีมากๆนะครับ ชิมแล้วดื่มแล้วดีนะครับดื่มแล้วไม่แห้งนะครับไม่เหมือนสุราทั่วๆไปถึงจะเป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ก็จริงนะครับและสามารถใช้ประกอบอาหารได้หลายชนิดนะครับ นะครับนี่เป็นไวน์ที่ผลิตจากข้าวเนาะนะครับทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อย ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับพอเราเริ่มวางตลาดนะครับทุกท่านครับเราเริ่มเริ่มวางตลาดเมื่อปีอะไรครับปีหกหนึ่งครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนาะ กว่ากระบวนการต่างๆจะเสร็จสิ้น เรียบร้อยนะครับพอเราเริ่มวางตลาดได้ประมาณ สามสี่ เดือนเท่านั้นเองครับทุกท่านครับพอปีหกสองเนาะ คือเราเริ่มวางตลาด ช่วงปลายปีหกหนึ่งนะครับ พอเริ่มตลาดเริ่มเดินนะครับพอตลาดเริ่มเดินเริ่มมีลูกค้านะครับประจำสินค้าเริ่มขายออกนะครับ กระบวนการผลิตของเราเริ่มผลิตนะครับเราก็หวังว่าจะช่วยเกษตรกรเนาะคือนี่คือวัตถุประสงค์หลักของเรานะครับพอปีหกสองเจออะไรครับทุกท่านพอปีหกสองเราเจอ วิกฤตนะครับทุกท่านก็คงทราบดีวิกฤตภัยโรคระบาดนั่นคือโควิดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ พอเจอโควิดนะครับ พอโควิดระบาดแล้วเกิดอะไรขึ้นครับทุกท่านพอโควิดระบาด ทางรัฐบาลก็ต้องแก้ไขสถานการณ์โดยมีการสั่งให้เราหยุด สั่งให้เราหยุดผลิตสั่งให้ร้านค้าต่างๆปิด นะครับปิดกิจการ เพื่อจะหยุดยั้งโรคเนาะ เราก็ได้รับผลกระทบไปด้วยเนาะเราก็ได้รับผลกระทบเราเราผลิตไม่ได้เลยเราก็ต้องหยุดผลิต ถึงเราผลิตไปเราก็ไม่มีที่ขายเพราะสถานที่ที่เราวางขายเขาปิดเขาหยุดอยู่ครับเขาปิดกิจการหยุดนะครับแล้วก็เรื่อยๆมานะครับเรื่อยๆมาจนปีหกสามอ้าวโรคก็ยังไม่หายจางไป ปีหกสี่ หกห้าก็ยังอยู่นะครับโรคก็ยังอยู่ พอโรคยังอยู่แล้วไปยังไงครับเราก็ไม่รู้จะไปต่ออย่างไรเพราะว่าสายป่านเราสั้นเนาะ นะครับสายป่านเราสั้นเพราะฉะนั้นเราไปต่อไม่ได้แต่กระบวนการผลิตสูตรการผลิตของเรานะครับผมผมกล้าพูดเลยว่าเป็นสูตรของเราเพราะเราใช้เวลาคิดค้นถึงหนึ่งปีนะครับเพื่อให้เป็นสูตรที่นิ่งและเป็นสูตรที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราไปต่อไม่ได้จนถึงปัจจุบันนะครับทุกท่านครับเราไม่สามารถไปต่อได้แต่สินค้าเรามีคุณภาพดีมากๆทุกท่านที่ผมมาเล่าให้ทุกท่านฟังวันนี้นะครับทุกท่านที่มาเจอคลิปนี้ไม่ใช่การบังเอิญนะครับทุกท่านครับ เป็นการที่เราได้มีโอกาสนะครับร่วมกันนะครับมีโอกาสร่วมกันที่จะสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมร่วมกันนะครับ สูตรที่การผลิตเนี้ย ผม จะไม่ขายให้กับใครไม่ขายให้กับท่านนะครับผมจะไม่คิดค่าสอนนะครับให้กับทุกท่านแต่ผมอยากจะเรียนปรึกษาทุกท่านว่าทุกท่านที่เจอคลิปนี้นะครับทุกท่านที่เจอคลิปนี้แล้วท่านช่วยแชร์คลิปไปหนึ่งแชร์หรือว่าสองแชร์ก็แล้วแต่นะครับท่านช่วยแชร์แล้วท่านก็แคปหน้าจอนะครับ ผมยินดีสอนให้ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับสอนให้ทุกท่านโดยที่ไม่ได้คิดค่าสอนนะไม่ได้คิดค่าสอนไม่ได้ขายสูตรนะครับ ผมยินดีสอนให้ทุกท่านผลิตไว้ ท่านจะดื่มเองหรือจะผลิตทำเป็นธุรกิจก็แล้วแต่ท่าน แต่ผมขอท่านแค่ อ่าเล็กๆน้อยๆได้ไหมครับทุกท่านครับ ผมขอให้ท่าน เลี้ยงข้าวผมสักหนึ่งมื้อได้ไหม นะครับแล้วผมจะสอนให้ท่าน นะครับผมขอแค่เลี้ยงข้าวหนึ่งมื้อนะครับแลกกับการสอนกระบวนการผลิตไวน์จากข้าวที่มีกระบวนการที่นิ่งนะครับและ ผลผลิตออกมามีคุณภาพสูง นะครับคุณภาพดีนะครับถ้าทุกท่านสนใจนะครับท่านเจอคลิปนี้นะครับท่านดูคลิปนี้แล้วท่านช่วยแชร์นะครับช่วยแชร์คลิปไปแล้วก็แคปหน้าจอนะครับแล้วก็ช่วย ทักมานะครับว่าท่านสนใจนะครับอยากได้สูตรนะครับอยากเรียนนะครับผมไม่คิดค่าสอนนะครับแต่ผมขอแค่ เลี้ยงข้าวผมแค่หนึ่งมื้อนะครับได้ไหมครับทุกท่านครับ ถ้าได้ ช่วยแชร์ และก็ช่วยทักมาด้วยครับขอบคุณครับ